สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะ ใหม่ศรี ชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ยังบ่ชินกับชื่อใหม่ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ตอนนี้ประมาณ 6 โมง 55 เนาะค่ะเนาะ จะ 7 โมงเช้าแล้วยังมืดอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีจะไปทำงานค่ะพี่น้องคะ วันนี้ใหม่ศรีจะพาดูการใช้ชีวิตของประเทศนอร์เวย์ตอนเช้าๆมืดๆที่เราเดินไปทำงานเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ข้างหลังใหม่ศรีค่ะ นี่จ้า เราต้องมีตัวนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ที่ประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ หน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวมันจะมืดค่ะพี่น้องจ๋า มืดมากเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันใหม่ศรีสิใส่อันเสื้อสะท้อนแสงค่ะพี่น้องจ๋า เสื้อสะท้อนแสง เพื่อที่รถเขาจะได้เห็นเราเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวใหม่ศรีสิใส่เสื้อก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเสื้อสะท้อนแสงเนาะค่ะเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เราต้องใส่เสื้อหนาๆหน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ เราต้องใส่เสื้อสะท้อนแสง เพราะว่าเวลาเดินตามถนนรถจะได้เห็นเรานะคะพี่น้องคะ ใหม่ศรีสิเว้าให้ฟัง เมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะเนาะ ใหม่ศรีขับรถเข้าในเมืองค่ะพี่น้องจ๋า แล้วทีนี้ไปด้วยกันทั้งครอบครัวแหละ ใหม่ศรีเป็นคนขับค่ะ มีแฟนนั่งข้างๆ แล้วก็ลูกนั่งข้างหลังสองคนเนาะค่ะพี่น้องจ๋า เอ้ย ทีนี้ใหม่ศรีจะขับผ่านตรงทางม้าลายค่ะพี่น้องจ๋า แล้วมันมืดค่ะ มันมืดมากเนาะค่ะเนาะ ทีนี้มีเด็กวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถีบรถจักรยานพรวดออกมาค่ะพี่น้องคะ เหลืออีกน้อยเดียวที่ใหม่ศรีบ่ชนเขาเนาะค่ะเนาะ เหลือไม่เยอะค่ะ เหลือหน่อยเดียวจริงๆ เหลือประมาณแบบ ประมาณวาหนึ่งอะพี่น้องคะ ไม่ถึงวามั้ง โอ้ย ใหม่ศรีปวดแขน <laughs> เหลือประมาณวาหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนไอ้ที่ใหม่ศรีจะชนเด็กคนนั้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าใหม่ศรีมองไม่เห็นค่ะพี่น้องจ๋า เขาไม่ใส่เสื้อสะท้อนแสงเนาะค่ะเนาะ เขาไม่ใส่เสื้อสะท้อนแสง แล้วที่ประเทศนอร์เวย์คือจะมืดเร็วเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้จะมืดเร็วแล้วก็สว่างช้ามากค่ะพี่น้องจ๋า ทีนี้เด็กคนนั้นคือเขาขี่รถจักรยานเนาะ เขาขี่ แล้วเขาขี่พรวดออกมาเลย คือเราแบบเร็วมากอะค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย หัวใจใหม่ศรีไปอยู่ตะตุ่มค่ะพี่น้อง หัวใจใหม่ศรีเนาะไปอยู่แบบ เบรกแบบกระทันหันแบบชึกแบบ โอ้ย ใจแบบ ใจนี่สิไปแล้วค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ใหม่ศรีกะปวดแขน <laughs> ด้านหลังก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรก็รกๆหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ใจคือแบบไปอยู่ตาตุ่มแล้วแบบคิดทั้งคืนเลยค่ะ วันนั้นแบบมานอนคิดทั้งคืน เออ ถ้าชนลูกเขาจะเป็นยังไง แบบถ้าทำลูกเขาเจ็บ ถ้าทำลูกเขาตาย เราจะเป็นยังไง จริงๆ ใหม่ศรีไม่ผิดนะคะ ที่จริงใหม่ศรีไม่ผิด ทางม้าลายก็จริง แต่ว่าเด็กคนนั้นเขาไม่ใส่เสื้อสะท้อนแสง แล้วก็เขาไม่ลงจากรถจักรยานจริงๆ เวลาจะข้ามทางม้าลาย เราต้องลงจากรถจักรยานแล้วก็ดูรถด้วยเนาะค่ะเนาะ ที่จริงอ่ะ เราก็จอดให้เขาแหละ ถ้าเราไอ้นั่นเนาะค่ะ แต่ว่านี่เขาขี่พรวดออกมาค่ะพี่น้องจ๋า ถามว่าเราผิดไหม คนขับรถก็ไม่ผิดหรอก เพราะว่าถ้าเขาขี่พรวดออกมาแบบนี้ เราก็ไม่ผิด แต่ว่าถ้าชนเขามาจริงๆ เราก็
เราก็ต้องโดนตรวจสอบล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ถ้าชนลูกเขามาจริงๆเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องโดนตรวจสอบ โดนตำรวจเอาไปตรวจ หาสารเสพติดในร่างกาย หาว่ามีแอลกอฮอล์ในร่างกายไหม มีตัวยาที่เรากินแล้วเขาห้ามขับรถไหมเนาะค่ะเนาะ คือเขาก็ต้องเอาเราไปตรวจ ไปสอบ ไปสอบปากคำ มันก็จะเรื่องมาก เรื่องวุ่นวายเราอีก เสียเวลาเราเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็จะเป็นตราบาปติดตัวเราไปด้วยล่ะค่ะพี่น้องจ๋า
ออกมาข้างนอกแล้วจ้ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ 7 โมงเช้าแล้ว พระจันทร์ยังขึ้นเต็มฟ้าอยู่เลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ดาวเนาะค่ะเนาะ นี่ดาวยังเต็มฟ้าอยู่เลยค่ะ อันนี้คือบ้านของใหม่ศรีจ้ะพี่น้องจ๋า หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งโน้นก็จะเปิดไฟสว่างไสวกันอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังจะขึ้นฝั่งโน้นค่ะพี่น้องจ๋า เขายังไม่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ ยังมืดอยู่ ยังสลัวสลัวอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นเวลาประมาณ 1 โมงเช้าเนาะค่ะ 7 โมงเช้าบ้าน ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะพี่น้องจ๋า ก็ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวใหม่ศรีพาดูไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ
นี่คือทางในหมู่บ้านค่ะพี่น้องจ๋า เป็นหมู่บ้านชนบทเล็กๆเนาะค่ะเนาะ ทางเดินไปทำงานของใหม่ศรีค่ะพี่น้องจ๋า ที่ทำงานเนาะค่ะเนาะ เดินไปตามทางเล็กๆ เราก็เดิน ตามทางที่เขาให้คนเดินค่ะพี่น้องจ๋า บ้านหลังขาวๆนี้ก็จะเป็นบ้านคนไทยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมู่บ้านตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มืดตาขี้ย้านผีหลอกบ่ค่ะพี่น้องค่ะ 7 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ 7 โมงเช้าประเทศนี่เบิ่งแหน่มืดมืดค่ะพี่น้องจ๋า มาค่ะ ตามกันไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เริ่มออกมาถึงอันถนนใหญ่แหน่จักหน้อยหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า ก็สิมีรถวิ่งแหน่เนาะค่ะเนาะ หมู่บ้านเล็กๆเนาะค่ะเนาะ เป็นชนบทเล็กๆค่ะพี่น้องจ๋า เงียบมากเนาะค่ะเนาะ เงียบสงบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าเนาะค่ะเนาะ พี่ใหม่ศรีก็จะเดินผ่านร้านค้าไปค่ะพี่น้องจ๋า อันนี้ใกล้จะถึงที่โรงงานแล้วเนาะค่ะเนาะ ใกล้จะถึงหน้าโรงงานแล้วค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งพระจันทร์อย่างสวยงามเลยนะคะ หน้าโรงงาน โรงงานใหม่ศรีก็จะติดน้ำค่ะพี่น้องจ๋า ติดแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ มืดมืดค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเนี่ย 7 โมงกว่าแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เห็นบ่ โรงงานที่ใหม่ศรีทำก็จะเปิดไฟอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่นะก็เห็นไฟอยู่เนาะค่ะ นี่เห็นไฟอยู่ข้างแม่น้ำ ตรงนี้ก็คือโรงงานที่ใหม่ศรีทำเนาะจ้ะเนาะ วิวคือสวยมากค่ะพี่น้องจ๋า เนี่ยมืดมืดค่ะ โอเค เดี๋ยวก็เข้าห้องทำงานกันแล้วเนาะค่ะเนาะ มาฮอดหน้าโรงงานแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หน้าโรงงานเลย หัวหน้าเพิ่นก็มาเปิดประตูไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ เปิดโรงงานแล้ว เดี๋ยวใหม่ศรีก็สิเข้าไปข้างในแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า อันนี้บ้านหลังหนึ่งอยู่หน้าโรงงานเนาะค่ะเนาะ สวยมากบ้านหลังนี้นะคะพี่น้อง
มาถึงโรงงานแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีใส่หูฟังแต่ว่าใหม่ศรีไม่ได้เปิดเพลงนะคะ ใส่ไว้เฉยๆค่ะไม่ได้เปิดเพลงนะคะเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงรถจากพี่น้องจ๋านี่ค่ะมาถึงโรงงานของใหม่ศรีที่ทำงานของใหม่ศรีแล้วค่ะ ต้องถอดเสื้อถอดเสื้อเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว ใหม่ศรี ขอตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ใหม่ศรีก็พาดู การ ใส่ เสื้อสะท้อนแสงเนาะค่ะเนาะความสำคัญ ของเสื้อสะท้อนแสงแล้วก็ใหม่ศรีพามาดูเดินมาที่ทำงานค่ะพี่น้องจ้ะ นานนานทีค่ะใหม่ศรีจะได้เดินมาทำงานเนาะค่ะเนาะเพราะว่าใหม่ศรีวันนี้ใหม่ศรีเดินโดนยึดรถค่ะพี่น้องจ้ะสามียึดรถจะพาลูกน้อง เขาไปทำเอกสารไปทำอะไรเนาะค่ะเนาะสามีต้องไปด้วยแล้วก็สามีก็ยึดรถใหม่ศรีไปค่ะพี่น้องจ้ะใหม่ศรีต้องได้เดินมาเนาะค่ะเนาะ ตอนเดินมา อุณหภูมิอยู่ที่5องศาค่ะพี่น้องจ้ะ5องศาเนาะค่ะเนาะจะดูหน้าใหม่ศรี แดงแล้วพี่น้องค่ะหนาว <laughs> หนาวหลายเนาะค่ะเนาะโอเคคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องจ้าถ้ามักถ้าชอบจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแน่เด้อจ้าพี่น้องจ้าใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในประเทศนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ ชีวิตง่ายๆในต่างแดนของสาวอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
มาค่ะพี่น้องจ๋าเข้าที่ทำงานแล้วเนาะค่ะเนาะอันนี้ใหม่ศรีถ่าย ที่ หน้าต่างเนาะค่ะเนาะที่หน้าต่างที่ใหม่ศรีที่ทำงานค่ะพี่น้องจ๋าใหม่ศรีต้องเอาเสียงออกเนาะเพราะว่าเสียงเครื่องจักรมันแรงมากค่ะพี่น้องจ๋าเห็นไหมใหม่ศรีถ่ายที่ในโรงงานของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ประมาณ 7:30ค่ะพี่น้องจ๋ามันก็ยังมืดอยู่เนาะค่ะเนาะ 7:30เนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีอยากให้ดูบรรยากาศเนาะค่ะเนาะว่ามันมืดมันสว่างอะไรยังไงเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีก็อยากให้ดู บรรยากาศด้วยค่ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศที่ข้างโรงงานของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะ ใหม่ศรีก็เปิดหน้าต่างถ่ายวิดีโอค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นทาง เท้าทางรถจักรยานเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้องคะ เริ่มสว่างแล้วเริ่มแจ้งแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เวลา 2 โมงครึ่ง เกือบ 3 โมงนะคะพี่น้องจ๋า ถึงสว่างได้ขนาดนี้ แล้วเขาก็ปิดฟงปิดไฟกันหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า 2 โมงกว่าเนาะค่ะเนาะ แล้วมันก็จะมืดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า มันก็จะแบบสว่างช้าแบบไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าถ้าเข้าหน้าหนาวจริงๆ มันก็จะสว่างก็ประมาณโน่นแหละ ไอ้ 3 โมง 4 โมงโน่นแหละค่ะพี่น้องจ๋า โอเค เอาไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องจ๋า ไปจริงๆ แล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ